เส้นประสาทบนใบหน้าของเราอย่างเงี้ยเราจะหน้าชาไม่รู้ตัว
มีแผนจะไปดึงหน้าค่ะแต่ว่ากลัวว่ามันจะต้องพักฟื้นนานมันบวมช้ำนานไหมคะ
อ๋อเนลลี่มองว่านานนะเพราะว่าบางคนนะหน้าเป็นซาลาเปาเลยอะ
อืม
เพราะว่าเขาเปิดแผลตรงนี้เนาะข้างหูอะไรเงี้ยพอทีนี้มันลงชั้นลึกด้วยไงพอเย็บจากชั้นลึกมาแล้วก็ชั้น skin คือชั้นผิวบนมันต้องเก็บหลายๆชั้นก็คือชั้น SMAS ชั้น skin ที่ต้องเก็บอะมันก็มีความแบบบวมช้ำแล้วก็จริงๆมันก็มีอันตรายนะแต่พอไปศึกษาก็เลยอ๋อจริงๆมันก็มีการผ่าตัดเนาะมันค่อนข้างมีความเสี่ยงเส้นประสาทบนใบหน้าของเราอย่างเงี้ยเราจะหน้าชาไม่รู้ตัวนะคะไม่ใช่โดนตบหน้านะคะ
อืม
แต่เป็นการทำหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมันก็จะมีความแบบหน้าชาบางคนก็ไม่เป็นถ้าหมอเก่งๆโอกาสที่จะเป็นอะน้อยมากคุณเบสอยากไปดึงหน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีปัญหาแบบหนังตาตกอะไรอย่างนี้ไงแต่ว่าจากที่ถามหมอมาคร่าวๆคือหมอบอกว่าไม่ต้องทำตาสองชั้นแต่ให้เป็นการดึงหน้าแทนนะคะ
ค่อนข้างที่จะบวมน้อยหน่อยแต่ก็ช่วงนี้เนาะแอเรียหน้าผากดึงต้องดึงหนังตานะคะแต่ถ้าตรงนี้นะ
จะบวมเยอะกว่าเหรอคะ
ดึง บวมเลยค่ะหน้าเป็นซาลาเปาเลยทีเนี้ยเสียเวลาดึงหน้านี่เสียเวลาเราต้องใช้หน้าในการทำงานนี่นานนะคะต้องไปแบบเจอผู้คนไปประชุมงานเนี่ยหน้ายังบวมอยู่เลยไป search เลยนะ ลดบวมลดอักเสบอะไรอย่างเงี้ยหายบวมไวขึ้นแล้วแบบ ได้ใช้หน้าแบบเร็วขึ้นก็หาข้อมูลไว้ก่อนผลิตภัณฑ์รีเมคแนะนำเลยถ้าคุณเบสไปแนะนำคุณเบสก่อนเลยอาหารเสริมลดบวมเห็นรีวิวเขาเยอะมากอยากทำศัลยกรรมอยากแบบใช้หน้าได้เลยอะลองทักไปเลยอะไรดีก็แบบอยากแนะนำลองดูเพราะคุณเบสจะน่าจะแบบชอบศัลยกรรม